ให้เริ่มดึงดูดจากสิ่งที่ง่ายต่อความเชื่อ เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความเชื่อ ในเป้าหมายนั้นตัวเราจะต้องรู้สึกยินดีปรีดากับเป้าหมายนั้นจริงๆ ปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ข้อที่ 2 ตั้งเป้าหมายที่เชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับเรา เป้าหมายสำคัญมาก หลายๆท่านไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน เป้าหมายจะเป็นหลักชัยให้เราเดินไปในทิศทางนั้น เป้าหมายจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราฮึดสู้และก็เดินไปยังทิศทางที่เราวางเอาไว้ เราจึงจำเป็นจะต้องมีเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายในรูปแบบของกฎแรงดึงดูด เป้าหมายนั้นจะต้องไม่เป็นเป้าหมายที่กดดันตัวเราเอง สังเกตดูนะคะ หลายๆท่านจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่เป้าหมายนั้นน่ะกดดันตัวเองเหลือเกินทุกคน เป็นไหมคะ พิมพ์บอกครูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ว่าเคยตั้งเป้าหมายหนูเคยตั้งเป้าหมายครู แล้วก็เป็นเป้าหมายที่กดดันตัวเองมากๆ เคยไหมคะ ครูเคย เป็นเป้าหมายที่กดดันตัวเองที่สุดไม่สนุกเลย ตึงมากๆในระหว่างเส้นทางที่ลงมือทำสุดท้ายก็เลิกทำเพราะไม่สนุก เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายในรูปแบบของกฎแรงดึงดูด เป้าหมายนั้นจะต้องไม่กดดันตัวเราเอง ตามที่ผู้สำเร็จใน The Secret ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าให้เริ่มดึงดูดจากสิ่งที่ง่ายต่อความเชื่อ เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความเชื่อ ในเป้าหมายนั้นตัวเราจะต้องรู้สึกยินดีปรีดากับเป้าหมายนั้นจริงๆ ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วใจสั่นเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เท่ากับเรายังไม่เชื่อสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นเป้าหมายจะต้องเป็นสิ่งที่เราคิดถึงทีไรก็ยิ้มได้ทุกที เกิดเป็นความเชื่อว่าตัวฉันได้สิ่งนั้นแน่นอน ทำได้แน่นอน มันใช่แน่นอน จักรวาลตอบรับต่อทุกๆเป้าหมายของตัวเรา ถ้าเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่เราเชื่อว่าฉันเป็นได้ ฉันทำได้ ฉันมีได้ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ นั่นคือความคิดของเรา ความคิดหนึ่งที่ส่งขึ้นไปยังเวิ้งของจักรวาล ทุกๆความคิดแห่งเป้าหมายของเราได้รับการตอบรับเสมอแต่จะต้องเป็นในลักษณะที่เราเชื่อนะคะว่าสิ่งนั้นฉันเป็นได้ฉันทำได้และฉันก็มีได้ เพราะการทำงานของกฎแรงดึงดูดอยู่ภายใต้ความเชื่อ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า ปีนี้จะมียอดขายพันล้านเชื่อไหมคะเอาความเชื่อจริงๆ เชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเชื่อก็ใช่ค่ะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่เชื่อสิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นครูจึงเน้นย้ำตรงนี้ว่าเป้าหมายไม่ควรเป็นเป้าหมายที่กดดัน เพราะความรู้สึกกดดันเป็นสภาวะอยู่เบื้องล่าง อยู่ตรงนี้ตรงนี้แต่ความรู้สึกเบาสบายมีความสุขอยู่เบื้องบน ถ้าปรารถนาให้เป้าหมายเกิดขึ้นจริง ต้องเป็นในลักษณะแบบนี้เท่านั้น นั่นก็คือความรู้สึกเบาสบายกับเป้าหมายนั้น คิดถึงทีไรก็ยิ้มมีความสุข ลงมือทำก็มีความสุข มีความสุขตลอดเส้นทาง นั่นคือเส้นทางแห่งความสำเร็จตามเป้าหมายของเรา ต้องเป็นพลังงานแบบนี้เท่านั้น การตั้งเป้าหมายในลักษณะที่เรารู้สึกกดดันนั้นคลื่นความถี่เราอยู่คนละเส้นทางกันกับความสำเร็จจึงไม่สำเร็จสักที ครูแนะนำว่าให้ตั้งเป้าหมายที่เรารู้สึกไม่กดดันอาจจะเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆก่อนก็ได้ เมื่อได้มาแล้วจิตใจเราจะอิ่มฟูมากนะทุกคน ความเชื่อจะยิ่งเกิดขึ้น เมื่อความเชื่อยิ่งเกิดขึ้น ก็ให้เปลี่ยนไปดึงดูดอะไรที่ใหญ่ขึ้น สิ่งที่ใหญ่ขึ้นจะต้องอยู่ภายใต้ความเชื่อเช่นเดิม ตามที่ผู้สำเร็จได้กล่าวเอาไว้ว่าให้ลองเริ่มดึงดูดสิ่งเล็กๆดู อย่างเช่นกาแฟฟรีสักแก้วหนึ่งฉันใดก็ฉันนั้นนี่คือเรื่องเดียวกัน เรื่องความเชื่อ เมื่อได้มาแล้วจิตใจอิ่มฟู ยิ่งเชื่อยิ่งเชื่อยิ่งเชื่อ เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านสิ่งนี้แหละค่ะทุกคน ให้สังเกตดูในเป้าหมายเล็กๆของเรามักจะเกิดขึ้นเร็ว ในบางท่านดึงดูดน้ำฟรีแก้วหนึ่งเอ้า 2-3 วันได้มาแล้ว เพราะอะไรเพราะความเชื่อล้นเหลือที่อยู่ในระบบจิต การดึงดูดเงิน 1 บาท กับการดึงดูดเงิน 1 ล้านบาท กระบวนการเดียวกัน ดึงดูดเงิน 1 บาท เราเชื่อได้แน่ๆ เชื่อมันง่ายมากเลยอะแต่พอดึงดูดเงิน 1 ล้านบาท เรากลับไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ทั้งที่กระบวนการในการดึงดูดนั้นเป็นกระบวนการเดียวกัน ลึกๆแล้วไม่มีอะไรแตกต่าง กระบวนการเดียวกันทั้งหมดเป็นความคิดความปรารถนาที่ส่งไปยังจักรวาล จักรวาลสรรสร้างขึ้นมาส่งกลับมาให้กับเราเป็นกฎแห่งการสะท้อนตามความคิดของตัวเรา เหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่าง สิ่งที่ทำให้เราได้หรือไม่ได้ ในสิ่งนั้นน่ะคือความเชื่อวนมาความเชื่ออีกแล้ว เห็นไหมคะ เงิน1บาทเราเชื่อว่าฉันได้รับแน่นอน แต่พอ1ล้านบาทไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ฝืนเชื่อคำว่าฝืนเชื่อก็คือไม่เชื่อ ไม่เชื่อเท่ากับว่าสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่เชื่อทำยังไงให้เกิดความเชื่อ สงสัยไหมคะ ก็สิ่งที่ฉันไม่เชื่อทำยังไงให้ฉันเกิดเป็นความเชื่อขึ้นมา ความเชื่อเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ การคิดถึงซ้ำๆ การพูดถึงซ้ำๆ สิ่งนี้จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้นจากโลกภายในของตัวเรา การ SelfTalk การฟัง affirmation ช่วยได้ค่ะ นี่คือวิธีการง่ายที่สุดแล้วที่จะสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้นภายในระบบจิตของเรา การคิดถึงการเห็นภาพนั้นบ่อยๆ มันจะต้องใช้เวลาในการก่อร่างสร้างตัว ไม่ได้เกิดขึ้นในวินาทีแรกเราไม่เชื่อไม่เชื่อมาตลอดชีวิตอยู่ดีๆจะให้เชื่อตั้งแต่ตอนแรกเลย เข้าใจไหมคะ มันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียว แต่สิ่งนี้สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวของเราเอง ด้วยคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง พูดย้ำจิตตัวเอง ด้วย affirmation ด้วยการคิดถึงภาพนั้นบ่อยๆ แต่สิ่งนี้จะต้องใช้เวลา โอเคไหมคะ ในข้อนี้จะต้องตั้งเป้าหมาย เป้าหมายก็คือทิศทางให้เราเดินไปยังเส้นทางนั้น ให้สังเกตตัวเราย้อนหลังหลายๆปีที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตแบบวันๆใช่ไหมคะ ใช้ชีวิตไปวันๆ เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้เลยว่าเส้นทางชีวิตของฉันจะต้องไปในทิศทางไหนกันแน่นะ เราก็เลยเช้าไปทำงาน เย็นกลับบ้าน ครูเป็น ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่า3ปี5ปี ชีวิตฉันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ไม่มีเป้าหมายใดๆ รู้แค่ว่าวันนี้ไปทำงาน แล้วก็เย็นกลับบ้าน ผ่านไปแล้ว1ปี ปีหน้าก็เป็นแบบนี้อีก เพราะเป้าหมายไม่มี เป้าหมายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเป็นหลักชัยที่เราตั้งเอาไว้ ในเส้นทางที่เราเดินไปยังเป้าหมาย เดินไปอย่างมีความสุข เพราะความสุขคือพลังงานเดียวกันกับเป้าหมาย และเป้าหมายนั้นจะต้องไม่กดดันนะคะ อันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งเพราะครูกดดันมาแล้วมัน มันตึงมากเลยอะทุกคนมันแบบมันเหมือนอะไรอยู่ในหัวแล้วมันหนักๆอะเป็นแบบนั้นอะ อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังโอเคมาไปต่อเป้าหมายเราจำเป็นจะต้องลงมือทำด้วยนะคะกฎแรงดึงดูดครูไม่เคยพูดเลยว่าให้นั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่กฎแรงดึงดูด The Law of Attraction ลงท้ายด้วย action เราจำเป็นจะต้องลงมือทำการลงมือทำนั้นก็ลงมือทำให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมายของเราเรามีเป้าหมายว่าตัวฉันจะเป็นยูทูบเบอร์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังก็ต้องลงมือทำให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมายนั้นเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเส้นทางจะไปในทิศทางไหนเส้นทางจะมาเองเดี๋ยวเราจะเจอป้ายบอกทางเองการดึงดูดเงิน1บาทกับเงิน1ล้านบาทกระบวนการเดียวกันสิ่งที่แตกต่างก็คือการดึงดูดเงิน1บาทเราเชื่อว่าตัวฉันได้รับแน่นอน เราไม่กดดันเรารู้สึกสบายสบายเราอยู่ในสภาวะเปิดรับเราจึงได้รับสำหรับเงิน1ล้านบาทเราไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ในความเป็นโลกแห่งจิตวิญญาณก็คือยังไม่เชื่อเรากดดันเราลังเลสงสัยเราไม่อยู่ในสภาวะเปิดรับเราจึงยังไม่ได้รับข้อแตกต่างก็คือความเชื่อว่าตัวฉันเป็นได้ทำได้มีได้แตกต่างกันตรงนี้เมื่อสักครู่ครูได้พูดแล้วว่าความเชื่อสามารถสร้างได้ด้วย affirmation SelfTalk และการเห็นภาพนั้นบ่อยๆแต่ต้องใช้เวลาในการสร้างขึ้นมานะคะไม่ใช่สร้างไม่ได้แล้วในปีหน้าเนี่ยเราได้เป้าหมายมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าตัวเราปรารถนาที่จะเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางไหนเมื่อได้เป้าหมายมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยจงใช้เทคนิคขั้นเทพที่ผู้สำเร็จใช้กันนั่นก็คือนำเป้าหมายนั้นมาจินตนาการเห็นเป็นภาพบ่อยๆช่วงเวลาไหนก็ได้ค่ะเห็นเป็นภาพบ่อยๆว่าตัวฉันได้สิ่งนั้นมาแล้วเป็นเจ้าของสิ่งนั้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆที่เรียนกับครูมาใช้เทคนิคนี้ดึงดูดเป้าหมายเป็นไปดั่งใจมาแล้วมากมายหลายท่านตัวครูก็เป็นเช่นนั้นเลยทุกคนเป็นไปตามภาพถ้าเราปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่จะต้องมีเป้าหมายการมีเป้าหมายเท่ากับเรามีทิศทางให้กับชีวิตถ้าไม่มีเป้าหมายเราก็จะใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าปีนี้ฉันจะทำอะไร3ปี5ปีฉันจะเป็นใครการมีเป้าหมายเท่ากับเรามีหลักชัยให้กับตัวเราให้เดินไปยังเส้นทางนั้นในระหว่างการลงมือทำให้ลงมือทำอย่างมีความสุขเป้าหมายนั้นจะต้องเป็นเป้าหมายที่ไม่กดดันตัวเองเพราะพลังงานคนละระดับกันเป้าหมายของเราเป็นพลังงานที่สูงๆเป็นพลังงานดีๆส่วนความกดดันเป็นพลังงานอยู่เบื้องล่างส่วนทางกันเป็นพลังงานคู่ขนานนะคะไม่มีทางมาเจอกันเพราะฉะนั้นเป้าหมายต้องไม่กดดันตัวเองนะคะข้อที่3คิดแบบใหม่ครูเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยกฎแรงดึงดูดหนึ่งในนั้นก็คือความคิดที่คิดแบบใหม่ครูพูดจริงๆนะทุกคนหลายปีที่แล้วก่อนที่ครูจะเรียนรู้กฎแรงดึงดูดครูมีความคิดแบบเดิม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  ทุกปี ผลลัพธ์ที่ได้ก็แบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมทุกปี ถ้าอยากได้ผลลัพธ์แบบใหม่ต้องคิดแบบใหม่ ความคิดต้องไม่เหมือนเดิม ความคิดแบบใหม่จะต้องเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกที่ส่งเสริมตัวเราพัฒนาตัวเราเท่านั้น ปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราจะไม่เป็นคนใหม่เลยถ้าความคิดเรายังเหมือนเดิม ความคิดเหมือนเดิมเท่ากับผลลัพธ์เหมือนเดิม เราก็เป็นคนเดิม ตัวครูในอดีตตอนที่เป็นสาวออฟฟิศมีความคิดเหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่ได้เหมือนเดิม ย้ายบริษัทกี่บริษัทก็เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะความคิดเหมือนเดิม ความคิดเท่ากับอำนาจสูงสุดของตัวเรา เท่ากับเรากำลังส่งสารนี้ขึ้นไปยังจักรวาล จักรวาลตอบรับต่อทุกความคิด ส่งความคิดนั้นสะท้อนกลับมาให้กับตัวเรา กลายเป็นว่าตัวครูเจอผลลัพธ์แบบเดิมๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะเริ่มตรงนี้ตรงนี้ที่ความคิดเริ่มคิดแบบใหม่ ความคิดแบบเดิมจะทำให้เราเกิดการลงมือทำแบบเดิม การลงมือทำแบบเดิมจะทำให้เราได้รับผลลัพธ์แบบเดิม ถ้าปรารถนาที่จะเป็นคนใหม่ ความคิดจงเปลี่ยนเป็นความคิดใหม่ ความคิดใหม่นี้จะหนุนนำให้เราเกิดการลงมือทำแบบใหม่ การลงมือทำแบบใหม่เท่ากับตัวเราได้ผลลัพธ์แบบใหม่ ครูพูดง่ายใช่ไหมคะ ก็คิดแบบใหม่คิดแบบใหม่ ครูเข้าใจว่ามันไม่ง่ายนักที่จะเปลี่ยนความคิดของตัวเองแบบใหม่ แต่ไม่ยากถ้าเราตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนความคิดของตัวเรา การที่เราจะเปลี่ยนความคิดของตัวเราให้เป็นไปในทิศทางแบบใหม่ มันไม่ง่ายครูเข้าใจ แต่ความไม่ง่ายจะอยู่แค่ช่วงแรกเท่านั้น เพราะเราไม่เคยชินกับการคิดแบบใหม่ เราคิดลบมานาน อยู่ดีๆจะให้มาคิดบวกเลย เส้นทางแห่งความคิดลบแข็งแรง เราเลยคิดบวกได้ไม่นาน แต่คำว่าคิดบวกได้ไม่นานเท่ากับเราได้เริ่มคิดบวกแล้ว ช่วงแรกจะเป็นแบบนี้เพราะว่านิวรอนแอกซอนในสมองของเรานะคะ เขาแข็งแรงไปในทิศทางที่เป็นลบ เมื่อเราฝึกคิดบวกในช่วงแรกจะคิดบวกได้เล็กน้อยแล้วก็กลับมาลบ แต่คำว่าเล็กน้อยเท่ากับเรามีก้าวแรกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฝึกเรื่อยๆ เดี๋ยวทิศทางในสมอง ทิศทางของนิวรอนและแอกซอนในสมองจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นบวกเอง สิ่งนี้ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะฝึกฝน ถ้าเราตั้งใจจริง การฝึกคิดบวก ใครๆก็พูดได้ใช่ไหมคะ คิดบวก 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 และคิดบวกคิดยังไง การฝึกคิดบวก คือการคิดให้ตัวเรารู้สึกดี เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป การเปลี่ยนความคิดใหม่ให้เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก จงคิดกับเรื่องเรื่องนั้นให้ตัวเรารู้สึกดี แล้วเดี๋ยวความคิดที่เรารู้สึกดีนี่แหละ จะนำพาให้เราได้รู้สึกดี รู้สึกดีและรู้สึกดี เพราะเราเกิดการคิดใหม่ส่งสัญญาณไปในรูปแบบใหม่ เลิกงานวันนี้รถติดจัง แล้วเราก็คิดรถติดรถติดรถติด เราคิดแบบนี้มา 3 ปี 5 ปี 10 ปี ตลอดระยะเวลาการทำงานกับบริษัทนี้ คิดแบบนี้ทุกวันเลย รถติดอีกแล้ว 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 ถ้าปรารถนาที่จะเป็นคนใหม่ ให้เริ่มคิดใหม่ คิดใหม่ได้ยังไง ในเมื่อรถยังติดอยู่ รถติดที่เราเห็นเป็นมายาภาพที่พ่วงมาจากความคิดของตัวเราในอดีต ถ้าปรารถนาให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่นั่นก็คือรถติดน้อยลงและก็ไม่ติดเลย ให้เริ่มเปลี่ยนที่ความคิดนั่นก็คือ คิดให้ตัวเองสบายใจ ดีเหมือนกันนะ ได้ทบทวนบทเรียน ดีเหมือนกันนะ ได้ฝึก SelfTalk ในสถานการณ์ที่รถติดนะคะ ให้ คิดยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกสบายใจ อาจจะคิดไปในทิศทางที่เราต้องการก็ได้ ถนนโล่งไปกี่แยกก็ไฟเขียวตลอดเลย คือคิดกันในขั้วตรงกันข้ามที่ทำให้เรารู้สึกดี หรือไม่ตอนนี้รถติดอยู่ก็คิดว่ามันก็ดีนะ ได้ทบทวนบทเรียน เอาเป็นว่าการคิดแบบใหม่ คือคิดให้เรารู้สึกดีในสถานการณ์นั้นๆ พร้อมกันนั้นก็คิดไปในทิศทางที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆ อย่างเช่น ตัวอย่างเมื่อสักครู่ รถติด เดิมที่หงุดหงิดติดติดติดอยู่นั่นแหละ คิดใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ฝึก SelfTalk ได้เรียนกฎแรงดึงดูด ได้มีเวลานั่งคุยกับแฟนในรถ ได้กินขนมในรถกับแฟน ได้มีความสุข พร้อมกันนั้นก็คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนาในขั้วตรงกันข้ามนั่นก็คือ เราปรารถนาพบเจออะไรล่ะ ไฟเขียวใช่ไหมคะ ทุกแยกก็คิดไปในทิศทางนั้น มันจะทำให้เราเปลี่ยนความคิดไม่เหมือนเดิม การคิดแบบใหม่ มีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มคิดแบบใหม่ได้ นั่นก็คือการสั่งการตัวเองด้วยการ SelfTalk ก็คือพูดออกมาเลย กับสถานการณ์นั้นที่พบเจออยู่ หรือเรื่องราวที่กำลังฉายอยู่ในสมองของเรา ให้พูดสวนไปในทิศทางที่เป็นบวก อย่างเช่น เธอทำไม่ได้หรอก ฉันทำได้ สิ่งนี้ง่ายมากสำหรับฉัน ฉันทำได้คำพูดมาจากสมองนะคะคำพูดก็มาจากความคิด เราคิดเราจึงพูดออกมา เราพูดออกมาเท่ากับความคิดของเราเปลี่ยน เราอาจจะเคยได้ยินว่าฉันพูดไม่คิด ฉันพูดไม่คิดจริงๆ ไม่ใช่คำพูดล้วนแล้วแต่ผ่านความคิดมาแล้วทั้งสิ้น การที่เราพูดว่าฉันทำได้เท่ากับความคิดของเราเปลี่ยนแล้ว เดิมที่มีความคิดหลอกหลอนอยู่ในสมองว่าเธอทำไม่ได้หรอก เธอทำไม่ได้หรอก แต่เราพูดสวนไปว่าฉันทำได้ เท่ากับความคิดที่เป็นลบในสมองเปลี่ยนเป็นบวกแล้วเป็นที่เรียบร้อย เธอทำไม่ได้หรอกเป็นลบ แต่เราพูดสวนไปว่าฉันทำได้เท่ากับสมองของเราเปลี่ยน ความคิดของเราเปลี่ยน ฉันทำได้ ฉันทำได้ นั่นคือเปลี่ยนแล้วเป็นที่เรียบร้อย ง่ายมาก แต่ผู้คนโดยส่วนมากอะไรที่ง่าย ๆ มักจะมองข้าม ไม่ทำ <laughs> ไม่ทำมันง่ายเกินอะไรอย่างเงี้ย อยากทำอะไรที่มันยากๆกว่านี้อีก แต่เชื่อครูเถอะว่าสิ่งที่ยากกับสิ่งที่ง่ายถ้าผลลัพธ์เท่าเทียมกันน่ะเลือกที่ง่ายเถอะ มันไปได้เร็วกว่า สิ่งที่ยากไม่ใช่มันไม่ดีนะคะ ก็ดี แต่เอาไว้ฝึกตอนที่เราเข้มแข็งแล้ว ตอนที่เรามีระดับจิตอยู่อีกระดับหนึ่งแล้ว ค่อยฝึกก็ได้ ตอนนี้ค่อยๆไต่ระดับไปก่อน ถึงวันนั้นจะฝึกแบบยากก็ไม่แปลกที่เราจะเลือกแบบยากมา มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทุกอย่างดีเสมอ แต่ณวันนี้ครูแนะนำว่า SelfTalk เปลี่ยนเส้นทางความคิดของเราใหม่แบบง่ายดายสบายๆนั่งอยู่เงินหายากจัง เงินหายากจัง เป็นความคิดลบเดิมในอดีตที่คิดซ้ำๆมาแล้วเป็น10ปี เงินหายากจัง เงินหายากจัง นั่งอยู่แบบเนี้ย จับให้ได้แล้วสวนไปเลยสำหรับฉันเงินหาง่ายได้มาบ่อยได้มาทุกวันได้มาแบบง่ายดายสบายๆได้มาอีกแล้วจุดๆๆบาทในวันนี้พูดสวนไปเลย แค่เราพูดออกมาความคิดก็เปลี่ยนแล้ว เพราะคำพูดนั้นก็มาจากความคิด เชื่อมโยงกันแบบนี้ ถ้าอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ให้เริ่มจากสิ่งนี้ เริ่มที่ความคิดคุณต้องคิดใหม่ ถ้าคิดแบบเดิม เศรษฐกิจไม่ดีเงินหายากก็ยังคงเป็นคนเดิม กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แล้วจะได้พบเจอสิ่งนั้นตามความคิดเปลี่ยนที่ความคิด ถ้าความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน เพราะพลังงานในตัวของเราเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนง่ายที่สุดแล้วที่ครูพูดเมื่อสักครู่ก็คือการพูดสวนความคิดลบนั้นไป แค่พูดออกมาความคิดเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งที่ครูแนะนำบ่อยๆ นั่นก็คือการฟังเสียงสั่งจิตหรือ affirmation สิ่งนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน เป็นการเปลี่ยนเส้นทางความเชื่อเดิมไปสู่ความเชื่อใหม่ในขณะที่เราหลับไหล ส่งสิ่งนี้ลงไปยังระบบจิตภายในช่วยได้เหมือนกันค่ะ การฝึกคิดแบบใหม่เป็นการยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้น จากเดิมที่เราคิดเรื่องเดิมๆเศร้าๆเหมือนเดิม แต่เมื่อเราเปลี่ยนมาคิดแบบใหม่ พลังงานของเราจะสูงขึ้น ให้สังเกตดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อครูให้ไปฝึกจริงๆ แล้วเราจะรู้ว่าพลังงานของฉันดีขึ้นจริงๆ มาไปต่อกันในข้อที่4เดี๋ยวครูแถมให้สำหรับท่านที่ปรารถนาที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ครูแนะนำว่าให้ใช้เวลาอยู่กับเรื่องราวที่พัฒนาตัวเราให้มากขึ้น เรื่องใดก็ตามที่ไม่จะลงใจไม่พัฒนาตัวเรา ออกห่างได้ออกห่างใช้สิทธิ์ในการเลือกมาอยู่กับเรื่องราวที่พัฒนาตัวเรา อ่านหนังสือ ดู YouTube ในเรื่องราวที่พัฒนาตัวเรา กลุ่มคนไหนที่อยู่แล้วรู้สึกว่าพลังงานตกเราใช้สิทธิ์ในการเลือกขอตัวออกมาได้นะคะ ครูไม่ได้พูดเพื่อให้พวกเราเลิกคบเพื่อนไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าไปเจอเรารู้สึกว่าพลังงานตกก็ขอตัวออกมาสักนิดนึง เราจำเป็นจะต้องรักษาระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้น หลายๆท่านอาจจะใช้ชีวิตไปกับเรื่องราวของผู้อื่นข่าวลบๆ เรื่องราวดราม่าต่างๆ ให้ถามตัวเองว่าเรื่องราวนี้พัฒนาเราหรือไม่ ทำให้จิตเราอิ่มฟูหรือจิตเราห่อเหี่ยว ถ้าทำให้จิตเราอิ่มฟูไปต่อ แต่โดยส่วนมากเรื่องราวลบๆ และก็ดราม่าต่างๆ ไม่ได้ทำให้จิตเราอิ่มฟู เรื่องราวดราม่าเรื่องราวลบๆต่างๆทำให้จิตเราอยู่เบื้องล่าง เราอาจจะรู้สึกเหมือนสนุกมากกับการได้รู้เรื่องนี้ คนภายในไม่ได้สนุกด้วยนะคะ เรารู้สึกสนุกมากกับการได้นินทาว่าร้ายผู้อื่น เรื่องจริงคือไม่ใช่นะคะ พลังงานเรากำลังตก แต่เพียงแค่ว่าเราคิดไปเองว่าเรื่องราวนี้ทำให้ฉันรู้สึกดี ได้พูดออกมานินทาคนอื่นนี่โอ้ยรู้สึกดีสนุกปากมาก แต่จริงๆไม่ใช่พลังงานเราตกมากนะตอนที่เราพูดอยู่ จงรู้เท่าทันต่อสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่ได้พัฒนาตัวเรา ใช้สิทธิ์ในการเลือกเราเลือกได้ที่จะขอตัวออกห่างจากวงสนทนาลบๆเหล่านั้น ให้เลือกอยู่กับพลังงานดีๆ ใครก็ตามที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข มีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน ในเรื่องราวที่เป็นบวกบวกมีเป้าหมายคล้ายๆกัน และพูดถึงเป้าหมายแล้วเรารู้สึกดีมีความสุขไปอยู่กับคนคนนั้น เพราะพลังงานส่งต่อกันได้ ครูอยากให้พวกเราแยกว่าข่าวไหนเป็นข่าวแจ้งเตือนประชาชน ให้รู้เท่าทัน หรือเรื่องราวไหนที่เป็นเรื่องราวดราม่าที่ไม่ได้พัฒนาตัวเรา ครูอยากให้แยกในบางท่านไม่กล้าดูข่าวเลย เพราะกลัวว่าเป็นพลังงานลบ แต่ให้แยกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่แจ้งเตือนประชาชน ให้รับทราบว่ามีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น เพื่อให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต เพื่อให้รับทราบเพื่อให้รับรู้ ส่วนข่าวนี้เป็นข่าวดราม่าให้แยกนะคะ ข่าวที่แจ้งเตือนประชาชนเราสามารถดูได้ ดูเพื่อรู้เท่าทัน ครูจะแยกนะทุกคน บางทีเด้งมาที่มือถือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครูก็จะรู้แล้วว่านี่คือข่าวแจ้งเตือนประชาชน ครูจะเปิดดูนิดนึงว่าเขาแจ้งเตือนในเรื่องอะไร แจ้งเตือนว่าอย่าไปกดลิงก์อย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะที่ครูจำได้นะคะ แล้วก็ให้ใช้ Wi-Fi ของตัวเอง จะมีการหลอกว่ามีพัสดุหรืออะไรประมาณนี้ อย่าไปหลงเชื่อ อะไรก็ตามที่ จะต้องจ่ายเงินออกไปก่อนอย่าได้หลงเชื่ออะไรก็ตามที่เราจะต้องเสียเงินออกไปน่ะให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนแล้วก็อย่าได้ทำสิ่งนั้นให้วางสายไปอย่ารับสายที่เป็นสายบวกๆมาจากต่างประเทศแล้วอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นการแจ้งเตือนประชาชนอันนี้ครูอยากให้พวกเราแยกนะคะท่านที่เรียนกฎแรงดึงดูดหลายท่านกลัวแบบกลัวไม่กล้าเสพข่าวอะไรเลยอย่างเงี้ยครูอยากให้พวกเราแยกว่าข่าวแจ้งเตือนประชาชนกับดราม่าทั่วไปเราแยกได้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรข่าวแจ้งเตือนประชาชนครูแนะนำว่าดูเพื่อรู้หลายท่านดูดูดูจนวิตกจนกลัวไปหมดแบบนั้นไม่ใช่ข่าวแจ้งเตือนประชาชนเขาไม่ได้ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกเขาบอกให้รู้เป็นการแจ้งเตือนเรารับทราบอ๋อมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเรารับทราบแล้วเราก็ตัดช่องโหว่ทั้งหมดเพื่อไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเสพข่าวในลักษณะของการรับทราบอย่าเสพข่าวในลักษณะที่แบบว่ากลัวกลัวกลัวกังวลกังวลวิตกวิตกท้ายที่สุดก็ไปคิดอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเองแบบนั้นไม่เอาเสพข่าวประเภทนี้ประเภทแจ้งเตือนประชาชนเนี่ยให้รู้ว่าเขาบอกเราในเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นก็สร้างเกราะป้องกันตัวเอง ครูสร้างเกราะป้องกันตัวเองโดยการที่ครูแบ่งมือถือเป็น2เครื่องอันนี้แชร์ให้ฟังก่อนปิดไลฟ์นะคะครูแบ่งมือถือเป็น2เครื่องมือถือที่มี internet banking ครูจะไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตเป็นมือถือเปล่าๆเลยไม่มีอินเทอร์เน็ตครูจะเปิดอินเทอร์เน็ตเฉพาะช่วงที่จะต้องใช้งานเท่านั้นจะต้องใช้งานนั่นหมายถึงว่าจะต้องใช้เงินใช้จ่ายสแกนจ่ายนู่นนี่นั่นเท่านั้นหลังจากนั้นก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยในเครื่องนั้นและอีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้ใช้เปิดอินเทอร์เน็ตเรียนกฎแรงดึงดูดหรือตอบ inbox พวกเราบ้างประมาณนั้นในส่วนของเบอร์โทรเบอร์แปลกครูจะไม่รับญาติพี่น้องจะรู้เลยถ้าเบอร์แปลกไม่รับเบอร์ที่ไม่ใช่จริงๆก็จะไม่รับก็จะกดปฏิเสธไปเลยเราเลือกได้นี่เขาที่จะกดทิ้งออกไปไม่จำเป็นจะต้องมาฟังจนจบไม่จำเป็นเข้าใจไหมไม่จำเป็นเลยมันไม่ใช่ก็กดทิ้งไปประมาณนั้นพอเรากดทิ้งไปเรื่อยๆสิ่งนั้นจะจางหายไปโดยส่วนมากเพื่อนๆมีความคิดลบๆที่เป็นไปในเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่ที่ปรึกษาครูมานะคะแบบลูกค้าน้อยจังเลยอะจับให้ได้ ลูกค้าน้อยจังเลยอะมาอีกแล้วความคิดนี้ พูดสวนไปเลยการพูดสวนเท่ากับเส้นทางในสมองเปลี่ยนแล้ว1ครั้งพูดสวนไปเรื่อยๆ neuron axon ในสมองจะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกพร้อมกันนั้นเราก็ได้ SelfTalk พร้อมกันนั้นเราก็ได้ส่งสภาวะดีๆขึ้นไปยังจักรวาลเกิดเป็นการดึงดูดเกิดเป็นกฎแห่งการสะท้อนเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องของกฎแรงดึงดูดถ้าเป้าหมายเป็นไปในลักษณะของการออกกำลังกายลดน้ำหนักมันจะมีอยู่ช่วงวินาทีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปเลยไม่อยากทำเลย ต่อสู้ให้ได้พาตัวเองไปยังสถานที่ออกกำลังกายนั้นๆให้ได้มันเป็นแค่ช่วงแรกๆเองหลังจากนั้นเราจะเกิดเป็นความเคยชินแล้วเราจะลุกขึ้นจากเตียงออกไปวิ่งออกไปยิมออกไป ฟิตเนสได้แบบสบายๆเลยเพราะเราเริ่มชินกับตัวตนใหม่มันจะมีแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะก้าวข้ามให้ได้นะคะครูเป็นกำลังใจให้ในหัวข้อที่ครูสอนเวลาที่ไม่มีคำว่าเงินไม่มีคำว่ามั่งคั่งไม่มีคำว่าร่ำรวยอะไรเงี้ยไม่ค่อยดูครูเข้าใจครูเข้าใจเป็นอย่างยิ่งแต่องค์ความรู้ของครูเนี่ยเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดสุขภาพร่างกายสภาวะจิตใจภายในความมั่งคั่งความมั่งคั่งก็คือมากกว่าความร่ำรวยนะคะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดครูก็เลยอยากจะให้แบบเปิดใจเรียนรู้สักนิดนึงในหัวข้อต่างๆที่ไม่มีคำแบบร่ำรวยเงินอะไรเงี้ยครูอยากให้เปิดใจเรียนนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องจากโลกภายในครูเป็นครูวันนี้ได้เพราะโลกภายในเปลี่ยนครูพูดตรงนี้เลยเมื่อก่อนครูแก้มตอบนะทุกคนน่ะเป็นร่องเลยผอมแก้มตอบแล้วก็หน้าเป็นสิวเป็นสิวในที่นี้ก็คือเป็นแบบจุดดำๆอะค่ะจุดดำๆผสมกับหลุมสิวแล้วก็ หน้าดูสูงอายุก่อนวัยอันควรแล้วก็มีริ้วรอยทั้งตื้นและลึกทั้งที่ตอนนั้นอายุไม่เยอะมากเพราะพลังงานภายในครูเชื่อในเรื่องนี้เพราะปรับจากภายในบวกกับการกระทำแบบใหม่ดูแลตัวเองแบบใหม่ก็เลยเปลี่ยนแปลงไปนี่คือเล่าสู่กันฟัง